บุหรี่ไฟฟ้าอาจดูทันสมัยแต่รู้ไหมว่ามันคือภัยเงียบที่แฝงอันตรายและยังผิดกฎหมายการขายและนําเข้าบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าผิดกฎหมายมีโทษทั้งจําและปรับนอกจากผิดกฎหมายแล้วบุหรี่ไฟฟ้ายังส่งผลกระทบต่อสุขภาพทําลายปอดกระตุ้นหัวใจและอาจเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงในอนาคตที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเยาวชนจํานวนมากเป็นเหยื่อของการตลาดที่แฝงมาก,กับความคูลโดยไม่รู้ว่าตัวเองกําลังเสี่ยงอย่าลงเชื่อว่าเป็นของเล่นหรือทางเลือกที่ปลอดภยัย เพราะผลที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ป่วยแต่อาจหมายถึงอนาคตที่พังทลายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำและปรับหยุดก่อนจะสายเกินไปบุหรี่ไฟฟ้าไม่เท่ไม่ปลอดภัยและผิดกฎหมายในปี1492กาการไปรเยือนทวีปอเมริกาของกัปตันโคลัมบัส ได้เชื่อมวัฒนธรรมและความคิดของผู้คนเชื่อมเศรษฐกิจของโลกให้กลายเป็นหนึ่งสินค้าชนิดหนึ่งที่แต่เดิมชาวอเมริกาเคยใช้เพียงเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเมื่อถูกส่งกลับไปขายที่ทวีปยุโรปมันกลับกลายเป็นสินค้าที่ใช้แสดงถึงฐานะและชนชั้นของผู้ซื้อนั่นคือบุหรี่นั่นเองบุหรี่เข้าถึงได้ง่ายเพียงร้านขายของชำหน้าบ้านบุหรี่สามารถพมเข็นได้ในภาพยนตร์ บุรี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดแอกของวัยรุ่นในแต่ละวันที่โลกหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วบุหรี่ก็มีวิวัฒนาการไปข้างหน้าด้วยเช่นกันรู้หรือไม่ว่าในปีเดียวกันกับที่บริต์สปีร์ออกเพลงที่เป็นตำนานอย่างท็อกซิกแต่นั้นเป็นต้นมามนุษย์ทั่วโลกก็ได้เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้าเคยมีหน้าตาเหมือนบุหรีท่ทั่วไปแต่ในเวลาต่อมาได้มีการปรับรูปลักษณ์ให้ตอบสนองต่อความต้องการ และเป็นที่ดึงดูดแก่ผู้ใช้โดยเฉพาะวัยรุ่นมากขึ้นตั้งแต่รูปร่างคล้ายปากกาไปจนถึงรูปร่างกลมๆที่เรียกว่าพอดและหมอดถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะต่างกันเท่าใดสิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าทุกแบบมีเหมือนกันคือ 1. ลิเธียมแบตเตอรี่ที่เป็นแหล่งพลังงาน 2. ออะทอมมเซอร์ที่เป็นตัวกลั่นน้ำยานในบุหรี่ไฟฟ้าให้กลายเป็นไอ 3. น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมักจะมีรสและกลิ่นที่หลากหลายในตอนแรกที่บุหรี่ไฟฟ้าถูกสร้างขึ้นหลายคนเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบดั้งเดิมเพียงเพราะไม่มีการเผาไหม้เกิดขึ้นและไม่ได้สร้างทาหรือน้ำมันดินในปอดของผู้สูบแต่ถ้าว่าน,นี่เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นน้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่แบบดั้งเดิมมีสารนิโคตินที่เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิต นิโคตินกระตุ้นการหลั่งโดปามีนที่เป็นสารสื่อประสาทแห่งความสุขในสมองผู้สูบจะรู้สึกตื่นตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งแต่เมื่อหมดฤทธิ์ไปก็จะทำให้เกิดอาการหวยหาททำให้ยิ่งต้องใช้บ่อยขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากร่างกายไม่สามารถสร้างโดปามีนเองตามธรรมชาติได้เหมือนเคยในไม่ช้าผู้ใช้ก็ต้องการนิโคตินเพียงเพื่อให้รู้สึกปกติสมองของวัยรุ่นซึ่งกำลังพัฒนาเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบเหล่านี้มากที่สุด บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษและสารเคมีมากมายนอกจากนิโคตินเช่นฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารก่อมะเมรง็งด้วยสารอินทรีย์ระเหยง่ายโวลาไทออร์แกนิกคอมาพด์หรือ VOC ที่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยอื่อบุแต่ละรสชาติก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพที่ต่างกันอยู่ในเนยสังเคราะห์ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคปอดเข้าวพดขัว้ว หรือ b r o n c h i o l i t i s o อ l i t t เ r l a n d s เป็นโรคปอดที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรังจนทำให้ทางเดินหายใจเกิดแผลเป็นและติดแคบอย่างถาวรส่วนรสสตรอเบอรี่และรสอื่นๆก็พบว่ามีซินนามาลีไฮที่ทำให้มีรสหวานอมเปรี้ยวที่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยื่อบุวิตามินอ e ีอะซิเตในน้ำยาบุรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นสารที่สัมพันธ์กับการเกิดปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับบุริไฟฟ้าอีซ e ิก e ร t e All Waping Product Use Associated Lung Injury หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อโรคอีวาลี่ผู้ป่วยโรคอีวาลี่จะมีอาการหอบเหนื่อยแน่นหน้าอกไข้ไอเป็นเลือดคลื่นไส้อาเจียนหรือปวดท้องในรายที่รุนแรงอาจมีระบบหายใจล้มเหลวจนถึงขั้นเสียชีวิตบรรจุลิเทียมแบตเตอรี่ก็เป็นอันตรายอีกอย่างของบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องจากอาจระเบิดได้อย่างคาดไม่ถึง เป็นเหตุผลให้สายการบินต่างๆสั่งห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้าใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องบินอย่างเด็ดขาดโดยการระเบิดเกิดขึ้นบ่อยที่สุดบริเวณใบหน้าและปากซึ่งอาจทำให้ตาบอดหรือบาดเจ็บสาหาัสผู้ที่ติดบุหรี่บางส่วนพยายามใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเครื่องมือในการเลิกสูบบุหรี่การใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลต่อการเลิกบุหรี่ในระยะยาว ในทางกลับกันยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเริ่มสูบบุหรี่ปกติและสารเสพติดชนิดอื่นๆบุหรี่ไฟฟ้ายังส่งผลให้มีอาการทางระบบหายใจไม่ว่าจะเป็นจากการเป็นผู้สูบโดยตรงหรือสูดดมควันจากคนใกล้ตัวเมื่อเรารู้เท่าทันอันตรายและปัญหาทางสุขภาพที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าจะทําให้สังคมสามารถรับมือกับความนิยมของบุหรี่ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นได้อย่างถูกต้องและชันฉลาด There's an epidemic spreading. Scientists say it can change your brain. It can release dangerous chemicals like formaldehyde into your bloodstream. It can expose your lungs to acrolein, which can cause irreversible damage. It's not a parasite, not a virus, not an infection. It's vaping. ก็เกิดขึ้นตอนประหกค่ะ<ม>แบบมันอยากลองค่ะ<ม>แล้วก็ลอง<ม>ก็ติดมาเรื่อยๆเลยค่ะ<ม>แล้วก็หยุดไม่ได้<ม>ว่ากินมันหอมก็อร่อยดีค่ะก็ตอนปรหกค่ะแล้วก็พากันไปเล่นน้ำแล้วก็สูบค่ะสูบตอนประหกถึงมอสองในซังเอาค่ะในเฟสก็เข้าไปหาในเฟซเอาค่ะส่งที่โรงเรียนก็<ล>สูบอยู่ในห้องเลยค่ะตอนพักเที่ยงนองแล้วก็หยุดไม่ได้มันก็หอมค่ะ ก็สูบมาเรื่อยๆแล้วก็ติดเลยค่ะไปถึงโรงพยาบาลก็คือน็อกเลยค่ะหนึ่งเดือนก็ยังเงยอยู่ค่ะหายใจก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะเดินยังไม่คล่องค่ะเพื่อนๆก็สูบเหมือนเดิมค่ะกลัวว่าไม่ให้สูบค่ะมันอันตรายแล้วเพื่อนก็สูบไม่อยากให้คนอื่นสูบค่ะเพราะว่ามันอันตรายค่ะแล้วมันก็ทรมานด้วยค่ะหายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะ มันหนาก,กว่ามีค่ะเยอะค่ะน่าจะห้าสิบกว่าก็หญิงชายค่ะมาต้นเขาก็สั่งเอาก็สูบด้วยกันคะคิดว่ามันไม่เป็นอันตรายค่ะหนูก็คิดอยากสูบจะไม่กลับไปใช้อีกค่ะจะกลับไปตั้งใจเรียนค่ะอยากขอบคุณยายที่ยายเลี้ยงมาจนโตขนาดนี้ค่ะ